คอลัมน์กาแฟดำ อย่าติดตามเฉพาะตัวเลข GDP ต้องดูจุดเปราะบางที่ต้องแก้เร่งด่วน เศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร อย่าดูแต่ตัวเลข GDP เพราะมีความผิดปกติหลายด้านที่ต้องแก้ไข ที่อาจจะไม่สะท้อนในภาพของตัวเลขอัตราเติบโตแต่ละไตรมาสเท่านั้น KKP Research เตือนว่าแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยจะโตได้ต่ำ แต่ก็ทยอยฟื้นตัวขึ้นได้บ้าง และทำให้หลายฝ่ายคาดว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะที่กำลังฟื้นตัวได้ดี อย่างไรก็ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยมีลักษณะที่ไม่ปกติ ความจริงแล้วเศรษฐกิจไทยมีจุดเปราะบางที่เพิ่มขึ้น และเศรษฐกิจไทยในหลายภาคส่วนชะลอตัวมาตั้งแต่ก่อนโควิด แต่เพิ่งสะท้อนปัญหาที่ชัดเจนขึ้นในช่วงนี้ โดยมีประเด็นที่สำคัญคือ ดุลการค้ากับสหรัฐและจีน หนึ่ง เศรษฐกิจไทยถูกขับเคลื่อนด้วยการบริโภคในภาคบริการ ในระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ หรือหลังการระบาดของโควิดเป็นต้นมา การผลิตในภาคบริการเติบโตเฉลี่ยปีละ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เทียบกับภาคการผลิตที่ยังเติบโตติดลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งไปกว่านั้นการเติบโตของการผลิตในภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรไม่ได้เพิ่งชะลอตัวลงแต่ส่งสัญญาณชะลอตัวมาตั้งแต่มีช่วงก่อนโควิดแล้ว และยังเป็นปัญหาต่อเนื่องภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน สถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนการเติบโตที่จุกตัวในขณะที่มีธุรกิจและแรงงานในหลายภาคเศรษฐกิจที่เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ สอง เศรษฐกิจไทยถูกขับเคลื่อนด้วยอุปสงค์จากต่างประเทศเป็นหลัก โดยอุปสงค์ในประเทศมีทิศทางการเติบโตได้ช้าลงมาโดยตลอด เปรียบเทียบกับอุปสงค์ต่างชาติที่นับรวม การส่งออกสินค้าและการส่งออกบริการที่ขยายตัวได้ดีกว่า และเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจไทย โดยทั้งการบริโภคและการลงทุนในประเทศที่มีทิศทางชะลอตัวลง สะท้อนปัญหาเศรษฐกิจไทยที่พึ่งพาแรงส่งจากต่างประเทศในสัดส่วนที่สูง สาม ภาคการผลิตในหลายส่วนของไทยเผชิญปัญหาเชิงโครงสร้างชะลอตัวมาตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ตามที่ได้วิเคราะห์ไปในส่วนก่อนหน้าภาคอุตสาหกรรมไทยจำนวนมากสัญญาณชะลอตัวมาตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดแล้ว และปัญหาที่เจอในปัจจุบันไม่ใช่ปัญหาใหม่ ในภาคการผลิตด้วยกันเอง มีสินค้าจำนวนมากที่กำลังเผชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้าง และอาจไม่สามารถกลับมาฟื้นตัวได้ในระยะข้างหน้า KKP Research วิเคราะห์ให้เห็นภาพว่าหากเปรียบเทียบกับช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า มาจนถึงปัจจุบันตัวเลข GDP กลับมาที่จุดที่ใกล้เคียงกับระดับเดิม ในขณะที่ค่าเฉลี่ยอัตราการเติบโตของ GDP ไทยในฝั่งการผลิต ภาคการผลิตจำนวนมากณสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ยังมีปริมาณการผลิตที่อยู่ในระดับต่ำกว่าก่อนโควิด สิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า โดยคิดเป็นกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเพิ่มในภาคการผลิตทั้งหมด สะท้อนการเติบโตที่แตกต่างกันอย่างมาก KKP Research ชี้ให้เห็นว่าผลของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงต่อเนื่องในหลายภาคเศรษฐกิจ เริ่มสะท้อนผ่านตัวเลขเศรษฐกิจในสามมิติ ที่ตอกย้ำว่าเศรษฐกิจในบางภาคส่วนยังไม่ฟื้นตัวและเริ่มส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นวงกว้างมากขึ้น และกลับมากระทบให้เศรษฐกิจไทยไม่สามารถฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งในระยะข้างหน้า โดยเริ่มเห็นสัญญาณผลกระทบในสามมิติคือ หนึ่ง สัญญาณการปิดตัวของโรงงานอุตสาหกรรม การชะลอตัวของภาคการผลิตต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา เริ่มส่งผลกระทบชัดเจนมากขึ้นต่อผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรม โดยในช่วงที่ผ่านมายอดการปิดตัวของโรงงานอุตสาหกรรมปรับตัวสูงขึ้นมาก เมื่อเทียบกับระดับปกติ โดยโรงงานปิดตัวไปแล้วถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่ง นับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปัจจุบัน โดยเร่งตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสาม และหากประเมินเป็นรายอุตสาหกรรม จะพบว่าอุตสาหกรรมที่มีสัดส่วนโรงงานปิดตัวต่อโรงงานเปิดตัวใหม่มากที่สุด คือกลุ่มการผลิตหนังและรองเท้า การผลิตยาง อุตสาหกรรมการเกษตร การผลิตเครื่องจักร และภาคการขนส่ง เค เค พี Research พบว่าภาคการผลิตที่มียอดการปิดตัวโรงงานมากขึ้นเป็นอุตสาหกรรมเดียวกับอุตสาหกรรมที่มีการผลิตหดตัวลงมากในช่วงก่อนหน้า ยอดการปิดโรงงานสะสมตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อน สอง ผลกระทบจากการจ้างงานและการบริโภคเริ่มรุนแรงมากยิ่งขึ้น การปิดตัวของโรงงานอุตสาหกรรมที่ปรับตัวสูงขึ้น เริ่มส่งผลเพิ่มเติมต่อการจ้างงานที่รุนแรงมากขึ้นโดยยอดแรงงานที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปัจจุบันในภาคอุตสาหกรรมมียอดรวมกว่า สี่หมื่นสองพัน ตำแหน่ง สอดคล้องกับดัชนีการจ้างงานภาคอุตสาหกรรมที่สะท้อนว่าการจ้างงานของการผลิตในบางธุรกิจยังคงอยู่ในระดับต่ำและมีทิศทางปรับตัวลดลง สาม ดุลการค้าชะลอตัว ค่าเงินบาทมีแนวโน้มปรับตัวอ่อนค่ามากกว่าในอดีต ภาคอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบต่อเนื่องเริ่มส่งผลต่อดุลการค้าของไทยชัดเจนขึ้น โดย เค เค พี Research ประเมินว่าดุลการค้าของไทยในระยะข้างหน้ามีแนวโน้มแย่ลงจากการพึ่งพาการนำเข้าสินค้าราคาถูกจากจีน เพื่อการบริโภคในประเทศที่มากขึ้น โดยในปัจจุบันเริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงของดุลการค้าในกลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันต่างจากช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ปัญหาด้านความสามารถในการแข่งขันของไทยทำให้ดุลการค้าของไทยมีแนวโน้มอยู่ในระดับต่ำกว่าช่วงก่อนโควิด สิบเก้า และค่าเงินบาทในระยะข้างหน้ามีแนวโน้มอ่อนค่าลงกว่าในอดีต เค เค พี Research ชี้ถึงความท้าทายในการติดตามภาวะเศรษฐกิจและการประมาณการเศรษฐกิจท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจโลกและไทย รวมทั้งเน้นย้ำประเด็นสำคัญว่าการติดตามเฉพาะตัวเลข GDP จะไม่เพียงพอต่อการทำความเข้าใจเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่ในภาวะที่การเติบโตเศรษฐกิจในแต่ละส่วนแตกต่างกันอย่างมากในปัจจุบัน การประเมินภาพเศรษฐกิจเชิงลึกอย่างสะท้อนให้เห็นความสำคัญในการสร้างแรงขับเคลื่อนใหม่ให้กับเศรษฐกิจไทยในระยะยาว โดยเฉพาะการปรับปรุงปัญหาเชิงโครงสร้างในภาคอุปทานของไทย เพื่อให้เศรษฐกิจในทุกภาคส่วนกลับมาเติบโตไปพร้อมกันในช่วงที่เศรษฐกิจอยู่ในวัฏจักรขาขึ้น การละเลยการแก้ไขปัญหาในภาคอุปทาน และดำเนินนโยบายเฉพาะการกระตุ้นอุปสงค์ จะกลายเป็นปัจจัยฉุดรั้ง ให้ศักยภาพเศรษฐกิจไทยลดต่ำลงในระยะยาว หากมัวแต่ดูตัวเลข GDP แต่ไม่เจาะลึกลงไปที่จุดเปราะบาง ที่ต้องแก้ไขด่วน ก็เท่ากับจะแพ้ในวันข้างหน้า คอลัมน์กาแฟดำ